เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อยู่หน้าเดอะมอลล์เด้อตอนเนี้ย เฮ็ดคลิปไว้เบิ่งซื่อๆดอกครับ กระแสสัปเหร่อกำลังดัง พุ่งกระฉูดสุดขีดเลย สิฮอดแปดร้อยล้านแล้วว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศข้างนอก หน้าห้างจักหน่อยเนาะ โอเค คิวออกพอดี ว่าสิย่างไปถ่ายหั่น เอาคือบ่ไปแล้วบัดทีนี้ อ้าว อื้อหือ บ่ไป เจ้าบ่ไปติ ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ หน้าเดอะมอลล์ครับ